บอลลูนลมร้อนสีสันสดใสพากันลอยขึ้นเหนือเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์ แต่ที่ทำให้บอลลูนแต่ละลูกดูโดดเด่นขึ้นไปอีกก็เพราะว่านี่คือการลอยบอลลูนท่ามกลางบรรยากาศของหิมะสีขาวโพลนค่ะ ที่ปกคลุมไปทั่วเทือกเขาแอลป์นั่นเองนะคะ กิจกรรมลอยบอลลูนในสภาพอากาศที่หนาวเย็นแบบนี้ค่ะ คือเทศกาลบอลลูนที่จัดขึ้นทุกปีบนเทือกเขาแอลป์นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยภายในงานก็จะมีนักบินกว่า หกสิบห้า คนค่ะ จากหลายประเทศทั่วโลกมาร่วมบินบอลลูน ซึ่งงานในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สี่สิบห้า แล้วนะคะ
Every time is different, and I
โดยหนึ่งในนักบินที่มาร่วมงานอย่างแม็ก
um,
ซ์ดันคอมค่ะ
I've achieved sixteen passengers that I can share my passion with.
ที่ สะสมชั่วโมงบินมาแล้วกว่าสามพัน ชั่วโมงใน สามสิบสอง ประเทศ บอกว่าทุกๆเที่ยวบินของเขามีความแตกต่างกันก็จริง แต่ก็ไม่มีการบินครั้งไหนที่พิเศษเท่ากับการได้มาบินบอลลูนเหนือเทือกเขาแอลป์เลยนะคะ แถมการบินในช่วงฤดูหนาวก็ดีกว่าฤดูร้อนค่ะ ที่ต้องรีบบินกันตั้งแต่เช้า เพื่อเลี่ยงแสงแดดที่แรงจนเกินไป เทศกาลบอลลูนบนเทือกเขาแอลป์ในสวิตเซอร์แลนด์จัดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ค่ะ ก็จะมีบอลลูนลมร้อนหลากหลายรูปแบบมาเข้าร่วมงาน รวมถึงมีการจัดแสดงและสาธิตการบินทางอากาศและกิจกรรมอื่นๆสำหรับครอบครัวด้วยนะคะ